แผนธุรกิจที่ดีไม่ได้วัดกันแค่ยอดขาย แต่ต้องสร้างโอกาสให้ผู้คนมีอาชีพ มีความมั่นคง และเติบโตได้จริง วันนี้บริษัท PSK2005 จำกัด ขอพาทุกท่านมารู้จักกับ 8 จุดเด่นของแผนธุรกิจที่ถูกออกแบบมาภายใต้ระบบ OTS System ระบบที่ไม่ได้แค่อำนวยความสะดวก แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรง ให้กลายเป็นอาชีพอย่างแท้จริง ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นหาความแตกต่างที่สร้างอนาคตได้จริง กับ 8 จุดเด่นของเราในวันนี้ครับ
เรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ใช้เงินแค่หลักร้อย ก็สามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจได้ รับรายได้จริงตามแผนการตลาด ข้อ 2 สามารถสะสมคะแนนเพื่อเลื่อนตำแหน่งได้ โดยไม่มีการจำกัดระยะเวลาครับ มาดูข้อที่ 3 กันต่อ เราไม่ต้องรักษายอด หรือซื้อสินค้าเพิ่มเติมก็ยังมีรายได้ต่อเนื่อง ข้อที่ 4 เก็บคะแนนขาข้างแข็งไว้ได้ โดยไม่ต้องล้างรอบธุรกิจใหม่ มาต่อกันที่ข้อ 5 นะครับ ไม่ตัดคะแนนข้างแข็งทิ้ง แม้ยังไม่คำนวณเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้อที่ 6 เป็นแผนการตลาดที่ทันสมัย แข่งขันในตลาดการขายตรงได้อย่างมั่นใจ ข้อที่ 7 ออกแบบให้ทุกคนรักกัน ทำงานร่วมกัน และสำเร็จไปด้วยกันทั้งองค์กร และข้อสุดท้าย แม้มีสายเดียวก็สามารถขึ้นตำแหน่งเกียรติยศได้ ทั้งหมดนี้คือหัวใจของระบบ OTS System ที่เราเชื่อว่าจะสร้างนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพได้อย่างแท้จริง